วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดต้นตาล สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนี่เองไหนต้นตาล นะผมไป search เว็บมานะครับบอกว่าที่เนี่ยเนี่ยเจ๋งมากใหญ่มากมี ร้านสี่ร้อยกว่าร้านโหเรียกว่าแพงมากนะคือเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเยอะผมว่าควรจะมาตรวจสอบกันบ้างคนละร้าน วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวกันที่นี่นะครับผมผมมากับพี่นัทตากล้องที่นี่ก็ใหญ่นะผมค่อนข้างประทับใจตอนอ่านรีวิวแล้วก็ดูภาพไหนต้นตาลแค่ดูภาพก็อยากมาแล้วมันดูสวยดีน่าเดินไหนต้นตาลเรามาอยู่ที่นี่แล้วเราไม่ต้องพูดแล้วเราเดินเลย พี่นัทเล่นไหมพี่นัทเล่นไหม
ได้เลย
โรลเลอร์สเก็ต
เฮ้ยเซียนอ่ะบอกเลย
โอ้ยเอาลายอะไรดี
นะ มีคิตตี้ไหมคิตตี้
ลาย คิตตี้คิตตี้สีชมพู ผมอยากกินของเย็น แล้วผมไม่สบายอยู่เจ็บคอแต่แบบ มันมาถึงนี่แล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมซื้อไปให้แฟนอันนึงดีกว่าผมจะซื้อกระปุกอันนี้ให้แฟนนะฮะเขาชอบมินเนี่ยนแล้วก็ผมก็อยากให้เขาเก็บตังค์ด้วย เออเก็บตังค์หยอดกระปุกไปเยอะๆจะได้มีเงินเก็บใช้ในอนาคตจะได้ไม่ต้องมาขอเราซื้อเครื่องสำอาง ก็น้องๆหนูๆคนไหนดูอยู่ก็เก็บเงินกันเยอะๆนะฮะหยอดกระปุกไว้วันละสิบบาทห้าบาทสิบบาทอ่ะเก็บไว้อนาคตผมก็ทำเงี้ยมีเหรียญห้าเก็บมีเหรียญสิบเก็บ มีเงินซื้อของเล่นแน่นอน เชื่อเถอะ อ่าเด็กๆก็ซื้อจากร้านนั้น ไหนพี่นัทไปซื้อสิ จะเล่นโชว์
เฮ้ย เดี๋ยวน้องเขาไม่กล้าเล่นแถวนี้ โดนขู่
โหดเกิน
เออ
พี่นัทนี่กระโดดกระโดดขึ้นกระป๋อง
ป่าพี่กวาดเรียบเลย หางเหิงนี่กวาดเรียบ
เละว่ะ โอ้ร้านนี้เด็ดมากรถซิ่งปิ้งย่างนะฮะ อ่าดูน้องหนูคนนั้นครับ ที่กำลังปิ้งอยู่นะฮะเป็นนักปิ้งมือหนึ่งของโลกครับผม อืมดูฝีไม้ลายมือในการปิ้งครับการพลิกลูกชิ้นของเขาเนี่ยอืมขั้นโปรครับ พูดเลยนะพลิกทีนึงนี่โอ้โหถือว่าแซ่บเลยนะฮะพลิกสองทีนี่แซ่บยิ่งกว่าฮะโอ้โหถ้าเกิดเป็นพริก พริกขี้หนูที่เยอะขึ้นเนี่ย
โอ้แสบลิ้นเลย
แสบเลยนะฝีไม้ลายมือเขาไม่ธรรมดา มาครับรถซิ่งปิ้งย่าง เขาไม่ได้จ่าย
ผมไม่จ่าย
อย่าอยู่แถวนี้นานนะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ อันนี้นะที่เห็นอยู่นี่นมเช็ดเท้า
พรม
อ๋อพรมพรมที่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่
นี่อะไรนี่อะไร
นั่นผมผม อืม
มีแซนด์วิชด้วย เฮ้ยมาม่าเผ็ด
มาม่าเผ็ดเหรอ
เออเอาวะ มีเผ็ดคูณสองไหมครับ
อ่า
เอา
แต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้ก็เผ็ดเท่า
เป็นน้ำเอาธรรมดาพอกุชิ อ่านิ่มๆ อยู่ที่ร้านปิ้งย่าง ตะลุยเตาทะเลเผา นั่งเขียงปูกุ้งหอยปูปลา จัดไหมจัดไหม
หิวอะดิ
เออหิวหิวท่านละสามเก้าเก้าไม่แพงนะ
<laughs> ก็โอเคนะ
คือแบบไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดอ่ะวิธีการจ่ายหนึ่ง สอง สาม
คนละเก้า
จ่ายละ อ๋อ มีบิงซูบิงซู
ถึงซูก็มาว่ะ
แล้วเห็นเห็นโซนนั้นไหมครับข้างหลังข้างหลัง โซนนี้เรียกว่าโซนชั้นในแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นะที่เราอยู่เรียกว่าโซนชั้นนอก
อ่า นี่มึง <laughs> ห้าบาทสิบบาทเอาหมดเลยเนี่ย
พี่นัทอยากกินอะไร
อ่ะได้หมดได้หมด
อยากกิน เนี่ยถ้าสดชื่นเนี่ยร้านเต็มเลยผมชอบกินไอติมครับ
ได้หมดสดชื่น แต่
เป็นความชอบใช่ครับแต่ป่วยอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยวพี่กินให้
อ๋อเหรออ๋อเออดีนะ
เอออ่ามีพี่อยู่
เออถือว่าแบบกระเพาะเชื่อมกันต่อเสียบ
อ่า
ไวไฟ
อ่าแล้วเดี๋ยวบรรยายรสชาติความรู้สึกให้
เออต่อ ยู เอส บีเลยแหม
ถูกต้อง เออบลูทูธ
เค้กเค้ก มาถึงนี่เราไม่ต้องปิดปากแล้วนะ เปิดแล้วงับให้หมดเลย
ปล่อยกระจายให้เรียบ
โอเค อ่าตอนนี้เรากินสเต็กกันอยู่นะครับผม นี่คือเมนูที่เราสั่งมา สเต็กหมูสเต็กเนื้อแล้วก็หอยทอด ก็คนป่วยวันนี้ตะบะแตกครับ จะกินของที่อยากกินให้หมดเลย ทั้งไอติมทั้งเครื่องดื่มเย็นๆโว้แล้วก็ ของทอด ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นผมชอบมันมากๆก็อยากให้ทุกคนที่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นก็มาเที่ยวกันนะเที่ยวเมืองไทยมันสุดครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมซับแนวผมด้วยครับ